ขอถวายความนอบน้อมคุณพระรัตนตรัย กราบระลึกนึกถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขอโอกาสเจ้าคุณวชิระวรคุณ พระอาจารย์เสริมพรธรรมวโร เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม ขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกรูปและก็เจริญพร ญาติโยมผู้ที่มีใจเป็นบุญเป็นกุศลทุกท่าน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า มโนปุพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ ในชีวิตของเรานั้นก็มีกายกับใจ กายนั้น ก็คอยรับคำสั่งจากใจ ใจนั้นก็จะเป็น ผู้ที่คอยสั่งให้กาย ทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ ทำสิ่งที่มีประโยชน์หรือว่าสิ่งที่ ไม่มีประโยชน์ อย่างที่เราเคยได้ยินว่า มีใจเป็นนายมีกายเป็นบ่าว หรือว่าการที่เราจะมาทำบุญในวันนี้เนี่ย เมื่อวานเราก็ต้อง ใจนั้นก็ต้องสั่ง ว่าเราจะต้องตื่นกี่โมง เราจะต้องออกจากบ้านกี่โมง เราจะเตรียมอะไรที่จะมาทำบุญ ในวันนี้ ก็เกิดขึ้นจากใจทั้งนั้น การที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาวัดเนี่ย ก็เพื่อที่จะพัฒนาใจ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้น การพัฒนาใจนั้นเบื้องต้นพระพุทธเจ้าก็บอกว่า ให้เรานั้น มีการให้ทาน เป็นเบื้องต้น เพื่อที่จะ ลดความตระหนี่ถี่เหนียว เพื่อที่จะให้เรานั้น รู้จัก การสละ การแบ่งปัน เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ย เราก็ต้องจาก สิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของหรือว่าทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่เรามี หรือแม้กระทั่ง ญาติพี่น้อง ร่างกายของเรานั้น เราก็ต้องจากเข้าไป มีแต่ใจเท่านั้นที่ จะต้องไปรับบุญหรือว่ารับบาปที่เราได้กระทำ และเราได้มาที่วัดเนี่ยเรายังได้มาเห็น พระภิกษุ การที่ได้เห็นพระภิกษุนั้นพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง การที่เราได้มาวัด เราก็ได้มาสวดมนต์ ได้มาทำสมาธิ และก็ได้มาฟังธรรม การฟังธรรมนั้น บางครั้งก็อาจจะฟังสิ่งเดิมๆสิ่งที่เคยได้ฟัง แต่การที่เราได้ฟังบ่อยๆนั้น เป็นการตอกย้ำ ในสิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่เป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ก็คือพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ว่า ชีวิตของเรานั้น เป็นชีวิตที่มีความทุกข์ เราต้องทุกข์เพราะความเกิดทุกข์เพราะความแก่ ทุกข์เพราะความตาย ทุกข์เพราะความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาศึกษาถึงว่า สาเหตุที่ทำให้เราเกิดความทุกข์นั้น ก็คือ ความอยากความต้องการ ความคาดหวังต่างๆที่มีอยู่ในใจของเรา การที่เราทำอะไรก็ตาม ถ้าเรามีความอยาก เป็นเบื้องหน้าแล้วเนี่ย บางทีมันอาจจะ ไม่ได้บุญหรือว่าไม่ได้สิ่งที่มีประโยชน์ อย่างเช่นว่าเรา ทำสิ่งนี้แล้วเราก็อยากจะได้สิ่งนี้ตอบแทนมา หรือว่าการยกตัวอย่างพระภิกษุสงฆ์เนี่ย การที่เราเรียนหนังสือ เรียนบาลีอย่างนี้เนาะ ถ้าเราตั้งใจเรียนแล้ว เราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ เราก็ต้องไม่คิดว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่าน เพราะว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้ว เมื่อผลออกมานั้นเราก็จะไม่ต้องกังวลว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่าน หรือแม้กระทั่งญาติโยมที่มาทำบุญอย่างเงี้ย เราไม่ต้องคิดว่าเราจะได้สิ่งไหนตอบแทน แต่เรามาทำบุญแล้วเนี่ย ใจของเรานั่นแหละ ที่จะเป็นตัวที่จะบอกได้ว่า เรามีความสุขมากน้อยเพียงใด แต่ถ้าใจของใครที่ มีการสละมีการ ให้ โดยไม่หวังผลตอบแทน มากเท่าไหร่เนี่ย บุญกุศลภายในใจของคนนั้นเนี่ย ก็จะมากยิ่งขึ้นไปทั้งนั้น ก็จะมากยิ่งขึ้นไปเท่าที่เราสละออกมาได้ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างที่พระพุทธเจ้าหรือว่าหลวงพ่อวิริยังท่านก็เน้น ก็คือการทำสมาธิ เพราะการทำสมาธินั้น จะทำให้เรา ได้เห็นกิเลสหรือว่าเห็นความอยากที่จะเป็นสาเหตุให้เราเกิดความทุกข์ การที่เราทำสมาธิเนี่ย สมาธิก็จะรู้ว่าเราเกิดความโลภ เกิดความโกรธเกิดความพอใจความไม่พอใจ ในสิ่งต่างๆนั้น เบื้องต้นเราก็ต้องเห็นก่อน การที่เราเห็นแล้วเราก็ต้อง ค่อยๆหา ว่าเรานั้น ทุกข์เพราะอะไร การที่เราจะหาความทุกข์หรือว่าความอยากของเราได้นั้น เราก็ต้องมีกำลังของสมาธิ หรือกำลังสติปัญญาที่เพียงพอ เพื่อที่จะพิจารณา ถึง สิ่งต่างๆในโลกนี้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราไม่สามารถที่จะบังคับบัญชา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าให้ใครที่อยู่ข้างตัวเรานั้นเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ การที่เราจะเห็น สิ่งนี้ได้เราก็ต้องทำสมาธิ แล้วก็มีสติมีปัญญาเพื่อที่จะพิจารณา ในที่สุดแล้วสิ่งต่างๆนั้นก็ไม่ใช่ของเรา เรามาอาศัยเพียงชั่วคราวเท่านั้น มีแต่บุญกุศล ที่เราได้มาทำเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็ถือว่าพวกเรามาในวันนี้เป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต เราต้องรีบเร่งสร้างคุณงามความดี ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลทำสมาธิ สวดมนต์แล้วก็ ฟังธรรมอยู่เสมอๆเมื่อเราทำอยู่เสมอนั้นใจของเรานั้นก็จะค่อยๆสะอาด ค่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นมาได้ สุดท้ายนี้ อาตมาก็ขอ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมคุณงามความดี และขอให้บุญกุศลทั้งหลาย ที่คณะสงฆ์และญาติโยมทุกท่านได้กระทำเบื้องต้นจนถึงปัจจุบัน ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ ในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนถึงความพ้นทุกข์ทุกท่านด้วยเทอญ
สา